ยอะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวว่าสวิต
ใจเย็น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 
เสียงยาสั่นมึงเสียงยาสั่นไอ้เหี้ย
แล้วเนี่ยได้ทีละตัว
เก่งอ่ะพี่คนเก่งอ่ะค่ะ
โคอีแป๊บนึงครับมึงมีอาวุธให้หนึ่งหนึ่งเหรอวะมึงมีอาวุธให้หนึ่งหนึ่ง
ไอ้ควายเอ้ย
หมัดกูก็ส่งได้ทำไม
ไอ้เหี้ยนกหัวโจ้ไอ้เหี้ยนกหัวโจ้
ไม่ฟังกูนะเว้ยต้องลบค่าไปเลยมึงปะ
เออ
ค่าไปเลยมึงปะ
ไอ้เหี้ยจังตา ไอ้เหี้ยจัง
ไม่เอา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 น้องน้อง
ไอ้เหี้ยจังตาเขาไม่เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโจรกระจอกไอ้ควายเหี้ย
มันบอกว่าผิดปีกับพัดหมดเลย
ดังน้องเบียด
ปีกับพัดเอาให้หมดเลย
แกงแจก
เบียดเดือดกับเราอีก
มึงฟังกูนะไอ้เหี้ยกระจอกของเท่ากันมึงก็ไม่ไหวไอ้ควาย
แล้วไม่ของไม่เท่ากูอ่ะแล้วไม่ของไม่เท่ากู
คนบ้านลุมกูโดนกูไม้ป๊อกเนี่ยร้องเนี่ย
ไม้ป๊อกเลยเนี่ยค่ะพี่
เหี้ย
พี่เอาต่ออะไรไหมเนี่ยควาย
กูบอกเลย
กูอยากโดนลากเรื่อยๆ
กูบอกเลยมึงท้าผิดคนเล่าไอ้เหี้ยมึงท้าอินเวดอะไอ้มึงท้าโคอีอะไอ้สัตว์กูบอกเลย มันอยู่กับมึงแน่ ไอ้เหี้ยมึงอยู่กับมึงแน่มันอยู่กับมึงแน่ทั้งคืนอ่ะ มึงไม่ต้องกลัว
เรื่องขนาดนี้ทำไม เขาลืมกันได้แค่
โคอีมันไม่บ้านานแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ย
มันมีไอ้เหี้ยที่ไอ้ควยที่ดีน้ำเหี้ยอะไรกูด่ามึงด้วยควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ว้าวด่าทีตีด้วยอ้าว
แล้วเป็นมึงฟังกูนะที่ตีเอียงอ่ะมึงจะอยู่ทำควยอะไรอ่ะ
แล้วมึงจะอยู่ทำควย
ก็จริงของเขานะไอ้เหี้ยแล้วมึงจะอยู่ทำควยอะไรล่ะไอ้สัตว์ก็จริงนะ ไอ้เหี้ยก็จริงนะ ไอ้เหี้ยก็จริงนะ
มึงมาดิมึงมาดิ
ก็จริงปะล่ะแล้วมึงจะอยู่ทำควยอะไรล่ะ
ไอ้สัตว์ไม่มีเหี้ยอะไรให้เสียละไอ้สัตว์มาดิ เหี้ยเล่ควย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปอกกี้มึงก็เอียงไอ้ควย ไอ้เหี้ยปอกกี้ไอ้ตัวเอียงเลยไอ้สัตว์เตะแซงสร้างภาพไอ้เหี้ย ควยทำตัวเป็นผู้ดีไอ้สัตว์ ตัวเองแม่งควยที่ผายชั้นต่ำจัดไอ้สัตว์ เหี้ยมึงเป็นดีซีได้ไงวะไอ้เหี้ยตัวมึงเอียงขนาดเนี้ย
แล้วมึงไปโทษทีตีได้ไงวะ
กูคุยกับไอ้โคอีอย่างดีเล่ ควยบอกกูไปด่าแก๊งแล้วใส่ข้าวหัวกูเหลอป่ะ ควายแล้วเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ด่าโคอีเลยมีแต่โคอีด่ากูมึงมาใส่ข้าวหัวกูมึงเอ๋อป่ะ ควายเหี้ยทุยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทุยไอ้เหี้ยทุย
โคอีเลย หายเหี้ย แล้วเป็นควยเลยอ่ะแล้วเป็นควยเลยอ่ะ
ไม่ลองนะคะปรับ
กูร้องอ่ะนี่กูร้องเนี่ย กูฟังกูนะกูมีบ้าน ควาย มึงไอ้โคอีมึงหลบไปดิสัตว์โคอีมึงหลบไปดิมึงหลบไปดิไอ้เหี้ยดีซีมึงมาคุยกับกูดิ ไอ้เหี้ยป๊อกไอ้สัตว์ มึงเงียบลงคุยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยป๊อกกูถามว่ามึงเงียบลงคุยอะไร ไอ้เหี้ยตัวเอียงไอ้สัตว์ ไอ้ทุเรศไอ้ เหี้ย
มึงไอ้เหี้ยหมาไอ้เหี้ยทุเรศ
ธรรมดาครับสภาพแวดล้อมเป็นแบบนั้น
ไอ้เหี้ยลูกชิ้นละไอ้สัตว์
ไม่เอามึงอ่ะ
ว่าทำไมมึงเอียงขนาดนี้ไอ้ทุเรศเหี้ยเหี้ยป๊อกไอ้ควาย เข้าใจความรู้สึกที่คนอื่นมาบอกกูแล้ว ควาย ว่าละเขาว่าอยู่เหี้ยเขาว่าทีซีเอียงเอียงตรงไหนวะตลอดไม่เคยเอียงกูเขาโดน กูโดนกับตัวขึ้นมากูเลยรู้นี่ไง
กูก็เห็นเขาตรงอยู่นะเนี่ยเขาก็ยืนตรงอยู่นะไอ้ควาย
ไอ้สัตว์เขาเอียงไปทางมึง
ตาสายตาเอียงหรือเปล่าไอ้ปัญญาอ่อน
อยู่ในยานนี้ดีกว่าไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูตบไอ้เหี้ยมึงงงอะไร มึงงงอะไรเดี๋ยวกูตบแม่งหรอกไอ้เหี้ย
ทีซีมันต้องเอียงเข้าแก๊งอยู่แล้วเพราะงานทำเพื่อแก๊งไม่นะไอ้เหี้ยมึงดูดิมึงจำได้ว่าผมจะไปซื้อเรื่องประชาชนผมยังตั้งค่าหัวแม่งไม่ได้เลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยเข้าใจปะผมยังตั้งแม่งค่าหัวแม่งไม่ได้เลยทีซีมันเป็นระบบมันมีระบบของมันอะ มันมีระบบของมันอะ
ไอเบลไอเบลไอเบล
ตั้งไม่ได้ผมตั้งไม่ได้ผมเคยตั้งอยู่มันตั้งไม่ได้มันต้องเป็นเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาเห็นจริงๆอ่ะเขาถึงจะตั้งมันได้อ่ะ ใช่ต้องมีเรื่องถึงจะตั้งได้ คือต้องมีเรื่องอะไรและทีซีเขารับรู้จริงๆอ่ะ
อะไรเด็กอะไร อะไรอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมถามให้
มันคุยอะไรกูถาม
กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้
ควายกูถามมึงหน่อยว่า กูถามหน่อยว่ามึงเป็นคนงัดรถยังไงให้โดนกูด่า กูนะไอ้ควาย
อะไรอะไรแล้วมึงเป็นอะไร
เหี้ยไปแถวไอ้สัตว์ ควาย ไปมึงหนึ่งกับกูเรียงตัวกูยังไหวอ่ะน้อง
เวียนอะไรมาชนะพวกกูมึงจะเป็นดาวเหรอเป็นโง่ไอ้เหี้ยร้องงอแงเป็นเด็กไอ้เหี้ย
กูสอนเชิงเองเดี๋ยวกูสอนเชิงเองมา
หนึ่งอะไรคนเขามีแก๊งคนเขามีแก๊ง
มึงฟังกูนะถ้ามึงไม่เอียงเอาทีซีมาตั้งค่าหัวกูอ่ะมึงก็ไม่มีวันปัญญาได้
เอา ไอ้เหี้ยกูพวกกูมีสิทธิ์ไอ้ควาย ก็พวกกูมีสิทธิ์ไอ้ควาย
ฟังกูนะที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเลียรถประมูลพี่กูทุกคนน่ะมาขอซื้อทุกคนน่ะทุเรศ
พี่มึงมาแอคทำไม
ของพี่มึง
อะไรจะเอาพี่มึงมาแอคทำไมวะ
ไม่ใช่ของมึงไม่ของมึงหรือเปล่า
โคตรมันอะ
ไอ้สัตว์ของมึงหรือเปล่าแล้วมึงเอาพี่มึงมาแอคทำไมวะ
ไม่แต่ของมึงหรือเปล่าของมึงหรือเปล่า
รถเขาเราเท่หรือเปล่า
รถของมึงป่ะแล้วรถของพี่มึงของมึงป่ะแล้วมึงมาแอคทำไมวะ
อันนี้กูสงสัยรถใครเนี่ยรถพี่มึงรถมึงไว้เหี้ย
เออแล้วมึงจะแอคทำไมวะ ไอ้เหี้ยนี่คือต้องงอป่ะต้องงอนอีกเหรอป่ะเนี่ย
เอาไปงอนแล้วงอนแล้ว เฮ้ยอย่างงอนดิอุ้ยอุ้ย อย่างงอนอย่างงอน
อย่าเรียกชื่อพี่
ครับแต่ถ้าตอนมันออกตู้ หนึ่งไม้เรารวยนะ
ใช่เราต้องเอานะ กูขอเงิน
ผมดูแล้วมันดักในเมืองเยอะ
กูเอา500,000
มันออกนอกเมืองแน่นอน
ใช่มึงดักเลยให้เพื่อนดักเลยให้เพื่อนดักเลย บอกเพื่อนดิ
บอกให้
เฮ้ยไอ้แก๊งแตกคุยอะไรวะเฮ้ย
แตกคุยแล้วเดี๋ยวไม่คืน
แตกแล้วนี่ไง
คุย
แกไม่แตกแล้วเนี่ย
ไม่กล้าไงควายเก่งรับหลัง
ต่อเธอไม่กล้ากูเห็นมึงหนีพวกกูอยู่ไม่ใช่หรอ เห็นพวกมึง กูมึงหนีพวกกูไม่ใช่หรอมึงหนีกูไม่เอาตรงไม่ใช่หรอมึงหนีกูไม่เอาตรงไม่ใช่หรอ
หนีคุยอะไรเล่นกูเล่นแบบมึงอะนะเล่นกูผิดอะนะ
ไอ้เหี้ยหนีอย่างเดียวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยฟังนะกูมีเรื่องจะบอกนะไอ้เหี้ย LGR นะครับไอ้แก๊งขยะนี่คือเรื่องไม่เป็นนะครับเล่นไม่เป็น
อันนี้คือกูต้องรู้ป่ะมึงบอกใครอ่ะอันนี้มึงบอกใครอ่ะอันนี้มึงบอกใครอ่ะ
แต่มึงแก๊งแตกนะแต่มึงแก๊งแตกหนีไปเลยนะแต่มึง
อันนี้กูต้องรู้ป่ะ
ลุงเรา นัวอยู่
โอเค นี่โคตรมันว่ะกูขออยู่ตรงนี้แล้วกันไอ้เหี้ย
ฉีกกับพัดหมดเลยอ่ะลุง
ใช่มันใส่สิ่งกันว่าหมดเลยอะเหลือไอ้นี่เอแซ
ไม่มันเอาไอแซฟเหมือนกันครับเนี่ยไอแซฟกระดาษมันอยู่เนี่ยลุง
ใช่เหรอ
เออผมถามไอเฟิร์มบอกว่า มันบอกว่ามันเป็นควยอะไรมันก็ไล่ด่าไอเฟิร์กอะ
ได้เซิร์ฟด้วยเหรอ
ไอเฟิร์กครับเฟิร์ก
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเบลไอ้เหี้ยตัวกาก
มันเอาหมดเลยอ่ะมันเกี่ยวตีกับพัดเจ็ดเทพหมดเลยอ่ะ
เออ
กัดตีนไม่อย่าเลยครับอย่าทำเลยครับ
เอาอะไรล่ะเอา
คุย แม่งกูฟังกูนะคนผิดเหี้ยอะไรไม่สำนึกผิดไปขู่พี่กูต่อไอ้คุย
อันนี้เรื่องในนี้ป่ะนี่
อะไรอะไรอันนี้เรื่องอะไร
นี่เรื่องอะไรนี่
อะไรอ่ะอันนี้เรื่องอะไร
อันนี้เรื่องอะไรนี่
เฮ้ยงง
มันจังไว้เจ
นี่ไปอะไรเนี่ย
ที่อะไร
ไปไหนเนี่ยไปเลยกูจะยัง
ครับ
นี่ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
แล้วเป็นคุยเลยร้องคุยเลยก็อย่าร้อง
ไม่มึงอะกูได้ยินเสียงมึงร้องอยู่คนเดียวเลยมึงร้องคุยอะไรเนี่ย
มันด่า TC หมดเลย
เป็นที่อะไรมึงเนี่ย
กูบอกเลยค่าหัวทั้งคืนกูกล้าพูดเลย กล้าหัวค่าหัวทั้งคืน
หาตังค์ตรงนี้เราจะไม่ต้องฟาร์มเลยนะ
ค่าหัวทั้งคืน
500,000นะลุงไม้นึงก็ได้900,000
ทั้งคืนอ่ะ มันไม่ได้ไปไหนแน่นอน
แล้วมันออกก็โดนอ่ะมันออกก็โดนใบอ่ะ
เออมันไม่ได้นอนด้วย
ไม่ได้นอนจริงครับลุง
แล้วจะยอมโดนใบอ่ะ
ไม่ได้นอนด้วย
ไปเลยอ่ะ
กูถึงว่าอะไรเหี้ยเขาถึงว่ามันเป็นขยะไอ้เหี้ยขยะของจริงว่ะ ขยะจริงว่ะ
เฮ้ยอาจารย์มึงเงียบแบบคุยเลย
ขยะก้อนโตเลย
พี่เติร์กชอบด้วยพี่เติร์กมา
ก้อนโตคุยเลย
เติร์
มาแล้วเหรอ
อยู่ข้างในตู้ครับลุงอยู่ในตู้
มันเออเหรอ
รู้ป่ะ
ไม่พี่เติร์กเวลาคุก
รู้อะไรของมึงรู้อะไรพูดอยู่เดียวเดียวเลยรู้
หูรับรู้เหมือนจิตได้ยิน
ไอ้เหี้ยเบลเลยไอ้ควย
ตอนหน้าไม่กล้าเหี้ยอะไร
ไอ้ตัวซื้อเรื่องไม่เป็นไอ้ควยไอ้ลมหน่อยดิเหม็นว่าไม่อยากคุยกับจักรพันธ์ซื้อเรื่องไม่เป็นไอ้เหี้ย
หรือเปล่า
เด็กเหี้ย
แต่ก็ไม่คุยกับพวกที่หนีอ่ะหนี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วเป็นควยเลยกูก็ไม่ใช่จักรพันธ์กิจกรรมใหม่
มึงไม่เล่นเองหรือเปล่า
ฟังกูนะ
อะไร
แล้วไงอ่ะ
ควยไอ้ควย
กี่ครั้งนะกี่ครั้งนะ
แม่งเหมือนคนไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะ
เหี้ยไปชิง3รอบไม่เคยได้สักรอบไอ้คิดเล่
มันไม่มีแล้วนี่
เออ
ไอ้เบลอย่าพูดเยอะเบลมันงอนแล้วนี่เบลอย่าพูดเยอะเบลมันงอนแล้วเบลมัน
อ๋อไอเบลไอ้นี่ใช่ป่ะไอเบลไอ้ที่มันคุยกับกูใช่ป่ะ
ใช่ลุงมันโดนกดดันแล้ว
ไอ้เหี้ยเบลสุดจริงไอ้สัตว์คุยกับไอ้เหี้ยเบลบอกเลยหัวร้อนปุดๆอ่ะ
มันมึนลุงมันมึนไอ้เนี่ย
เยอะได้ไอ้ตัวรับหลังเนี่ยเอามาเยอะๆด้วยตัวเนี้ย
เซิร์ฟมันโดนทั้งเมืองล่าอยู่นี่ตอนเนี้ย
เอามาเยอะๆไอ้ตัวเนี้ย
มึงดูวะมึงดูโคตรมันอ่ะโคตรมันไอ้สัตว์
คนนั่งกันลุงพักหนึ่งกันนะ
เฮ้ยเอาหาได้กูได้ขอหาได้339 339 339
อะไรครับลุง
หลังเลยตัวนั้นไอ้ตา
339อาหารด้วย
อาหารผมไม่มีเลยหมอครับหมอซื้อข้าวต่อครับมีข้าวซื้อต่อไหม
ข้าวไม่มีนะครับ
คุยครับคุยครับคุยครับมีข้าวไหมครับซื้อต่อหน่อย
ไม่มีครับพี่โทนี่มีครับ
เออใช่เอาให้ลุงเลยเอาให้ลุงเลย
ไอ้เหี้ย LGR อีกตัว
เหี้ยโฮมเลยมึงอย่าปาก
เลข339ครับคุย
ไม่ไหวเลยไอ้ควายมึงยังไม่กล้าเลยไอ้โง่
339
มึงไม่เล่นกับกูหรือเปล่ามึงไม่เล่นกับกูหรือเปล่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มึงมีปัญญาตีได้ไหมเนี่ยป้า
ถ้าคุยอีกก็ไปตีตายฟรีสัตว์กูบอกเลย
ลุงมันออกแล้วลุงมันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
ไอ้เพื่อนตามหาเพื่อนตามหาเลยเพื่อนตามหา500,000 500,000 500,000 500,000 500,000ไอ้เหี้ยรถเราอยู่ไหนวะไปดิไปดิไปดิ ไอ้เหี้ยรถไปไหน เฮ้ยรถมึงอยู่ไหน ไอ้เหี้ยเพื่อนกูอยู่ไหน
500,000
เร็ว500,000ไอ้เหี้ย
มันออกตู้แล้วมันออกตู้แล้ว
ไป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 
องุ่นเหรอ
องุ่นนี้ไปไล่องุ่นนี้เอา500,000นี้ไปไล่องุ่นนี้
รอต้องรอลงเกียร์
องุ่นไล่องุ่น500,000 500,000
รอบเมืองเลยเอารอบเมืองเลยดักรอบเมืองเลยพี่
ไม่อ๋อมันยังไม่ออก
หัวกะโหลก
ที่ไล่องุ่นนี้ไม่ใช่
ในเมืองด้านซ้ายจัดในเมืองด้านหลังไอ้เหี้ยอยู่ไกลจัดสัตว์
ปลาลุงที่เดิมที่เดิม
ไม่ใช่ที่เดิมไม่ใช่ตู้ปลาจุดใหม่มึงแหกตาดูสิสัตว์
เฮ้ยใกล้ๆตู้เลยเนี่ย
โอ้ยเยี่ยมันออกตลาดกลางนี่หว่า
เออเดี๋ยวพี่อะไรล่ะ
กูยังตัวชีวิตแม่งอ่ะ
ตัวอ่ะไอ้เหี้ย
มาเดียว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 แบบเอามาเดียวมาเดียวเหี้ย
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ตบแล้วเราไปส่งทีซี
เฮ้ยไปแล้วไปนู่นแล้วนู่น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 บ้านเราเอ้ยแถวบ้านเราแถวบ้านเรา นู่นนู่นนู่น
แถวบ้านเราแถวบ้านเรา
คนในเมืองรักมันจริง
รักจริงรักจริงรักจริง
ทำไมมันหาย
เฮ้ยพวกเราต้องได้นะเหี้ยอยู่ใกล้บ้านเราเลยพวกเราต้องได้พวกเราต้องได้พวกเราต้องได้
ใกล้บ้านเราใกล้บ้านเราไม่มันถึงจุดที่มันไม่มีคนเลยอ่ะพี่เวลาออกตู้อ่ะ
จุดมาขยับนี่
ใช่มันจุดมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจังหวะมันจะไม่มีคนเว้ย จะเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆใช่จนกว่าจุดนั้นจะไม่มีคนอยู่อ่ะมันถึงจะเกิดตรงนั้น
โอ้ย
จุดเฮียนี่ไม่มีคนแน่นอนจุดนี้เป็นจุดออกตู้อยู่ตรงขุดเหมืองอ่ะ
ไป
ไปดิรีบไปดิรีบไปดิ
นี่ไงจุดเหมืองนะจุดเหมืองอ่ะไม่มีแน่นอนตรงนู้นอ่ะ
จุดหนึ่ง
รีบโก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 มีแก๊งกำลังไปไล่เฮียรีบไปรีบไป
ปั๊มไดโนเสาร์นะปั๊มไดโนเสาร์นะปั๊มไดโนเสาร์
ขยับป่ะจุดนี้ป่ะ
ไม่ขยับแล้วรีบไปรีบไปรีบไป
พี่เช็คอยู่หรือเปล่าบินฮอไปดักมันได้เปล่าวะ
อีกแล้ว
ตรงบริษัทอติบริษัทอติตัวนึงใครมาดิ
ไล่
ตัวเดินตัวเดิน
จับแล้วอยู่บ้านคนรวย
ตัววิ่งตัววิ่ง
เลยเนี่ย
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ตัววิ่ง
เออมาจุดใกล้กูเลยจุดบ้านคนรวยน่ะ
จุดเปลี่ยนแล้วใช่ปะ
นี่จุดไปนะ
ติกำลังไปพี่พิง
เดินมาหน่อยหน้าบริษัทอติ วิ่งอยู่
จุดมันจะเปลี่ยนเรื่อยๆถ้ามันมีคนอะพี่
บานแล้ว
ไหนอยู่ไหนอะพี่พิง
เนี่ยจุดเปลี่ยนอีกแล้วเฮ้ยที่เดิม
มีพุ่มไว้จุดเนี้ยมันมีพุ่มจุดนี้กูไปออก
พี่พิงอยู่ไหนอะ
เคสเอ็งอุ้มทางไหนวะ
ไอจุดนี้น่าจะไม่มีคนแน่นอน
กูบัมโตหลุดอยู่หน้าบ้าน JK เก่านะ
เฮียมีแต่คนหูตังไอ้สัส
สวัสดีครับ
โตหลุดอยู่
เฮีย
ไปอีก5 ทีค่อยไปอย่าเพิ่งประมา
เว้ยเฮีย
2 ล้านด้วยแพ้แต่2 ล้านด้วยมึงจ่ายไปตัด
จบแล้วไอ้สัตว์มันจบไปแล้วไอ้เหี้ยเซิร์กตีสองไม่ใช่หรอไอ้โง่
อะไรมันรับเคสได้จน1 นาที 59ลุงอย่ามามั่ว
มันไม่นี่ไงโดนแล้วไอ้เหี้ย
เห็นไหมล่ะ
ไล่แล้วเนี่ยร้านหรูเนี่ย
ตำรวจไม่ถึงอุ้มไม่ได้นะ
อ๋อ
อยู่นี่หรอ
เนี่ยอยู่ในพุ่มแต่แล้วอยู่ในนี้ครับลุง
ใครได้วะ
ตายแล้วแต่ตำรวจไม่ถึง
มันอุ้มได้ล่าหัว
อุ้มไปส่งทีเซีย
มันโดนล่าหัว
เอ้ยเราได้ปะเราได้ปะ
เราได้ครับเราได้ครับเราพี่บางเข้าหน่อยครับพี่เอาถอยๆนะครับ
เดี๋ยวให้ลุงรับตังค์ครับเดี๋ยวลุงรับตังค์
ดีบายนิดนึงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของกูของกูของกูเฮ้ยบางเฮ้ยเหี้ยใครแย่งกูเนี่ย
ซับลนซับลน
อ๋อไม่ใช่เอฟหรอ
ไอ้เหี้ยของกูไอ้สัตว์
มารับลุง
ไอ้ของลินดี
นวลเกาะผิดพลาดนิดหน่อย
เราปิ้งเงิน
ไหน
ตาย
500,000
ปิ้งเงินเสร็จเราไป
พอกูมาถึงปุ๊บแม่งแห่มากันเต็มเลยเฮียกะ
การส่งรูการส่งรูการส่งรู
พี่ตำรวจแล้วกูจะตายแล้ว
อะไรนะกูไม่ได้ยินนะ
ไม่ทำอะไรเขาอ่ะไอ้บี
ตัวละลูกอ้อยเพื่อน
ไม่ทำอะไรเขาอ่ะ
ก็เรื่องมันเกิดจากงานร้านไงประชาชนแล้วแกงของมาส่ง
มึงคิดว่ามึงจะได้นอนปะกูถามมึงมึงคิดว่ามึงจะได้นอนปะ
ไม่เป็นไรลุงผมอันนี้ผมถ้าอันนี้เขาต้องตั้งค่าหัวผมเดี๋ยวผมเนี่ยเข้าตู้ใช่ไหมลุง ถ้าเกิดเขาค่าหัวออกเดี๋ยวผมด่าเรื่อยๆให้มันเสียเงินเรื่อยๆไงให้แก เพราะผมไม่นอนอยู่แล้วผมเป็นพวกไอ้เนี่ย
โอ้ยสัตว์
ก็เดี๋ยวผมด่าเรื่อยๆถ้ามันอยากตั้งเดี๋ยวผมด่า TC ด้วยลุงมันเอา TC LGR มาเป็น TC อ่ะโดนเลยตั้งค่าหัวแบบพูดไม่จบอ่ะตอนนั้นที่ผมเคลียร์กับเขาแล้วอ่ะ แต่เดี๋ยวลุงก็เมาเรื่อยๆเลยเหมือนพวกปั๊มตังอะลุง บริษัทปั๊มตังเลย
ต้องอุ้ม
339ครับ
เท่านั้นครับลุง
โอ้โห
มันไม่ได้ครับ
ตำรวจมันไม่พอมันอุ้มได้เหรอ
ตำรวจไม่พอก็อุ้มได้ครับลุง
โอเค เอาไปเลย
อันนี้มันไม่ผิดกฎประเทศหรอครับนี่
ให้ไลเกอร์ไปดีกว่าให้ไลเกอร์ดีกว่าให้ไลเกอร์ไปดีกว่าให้ไลเกอร์
ลุงไม่เอาลุงไม่เอาผมไม่อยากไปกับมันเลย
ให้เบลไปดีกว่า
ลุงเอาหนูไปลุงเอาหนูไปลุง
เอาไปดิ
ลุงเอาหนูไปลุงลุงเอาหนูไป
ให้เบลไปกูไม่ได้กับมึงไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไร
ลุงเอาหนูไปลุง
อันนี้ต้องอุ้มศพเท่านั้น
เดนนี่ครับเดนนี่ครับเดนนี่มานี่หน่อย
ครับลุง
อ่ะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยดิมันบอกว่ามันเอาTC ไลเกอร์เป็นคนตัดสินใจเอาอธิบายให้ฟังหน่อยดิ
อันนี้ ผมไม่ทราบนะครับว่า TC ไลเกอร์เป็นคนคือไม่มีอยู่แล้วครับ TC ไลเกอร์
แต่ลองเรียกคนเรื่องนี้มาไอ้นี่เดี๋ยวผมอยากรู้
ป๊อกอยู่ไหมครับ ป๊อกมานี่หน่อยมานี่หน่อย
อันนี้ป๊อกเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคป๊อกอยู่แก๊งอะไรมาก่อนครับ
คือไอ้ค่าหัวล่าสุดเนี่ยผม
ไลเกอร์ครับ
เพราะว่า
อยู่นานยัง
บอกให้เขาหยุดแล้ว
อยู่นานแล้วครับ แต่ผมไปพอดีผมไป ผมจะบวชผมเลยออกจาก ไลเกอร์มาได้เดือนหนึ่งครับ
อ๋อโอเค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 ไม่มีเวลาเนาะอ่ะเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังดิว่าทำไมถึงเราตัดสินใจให้อุ้มค่าหัวได้อยากฟังครับ
ในกรณีที่เขาพูดเชิงท้าทายครับลุงคนจะจบ
อันนี้ไม่หมายถึงอันนี้เราได้ยินใช่ไหม
TC ครับ TC ยืนอยู่ครับ
อ๋อ TC อยู่ด้วย
ครับ TC ยืนอยู่ที่ตู้ด้วยครับเพราะว่ามันมีเคสกรณีของลุงกับ สภาครับที่ตีกันใช่ต้อง
ครับ
TC ต้องยืนนับเคสครับ แล้ว ถ้าเรามองในมุมมองนะครับลุงถ้าคนจะถ้าประชาชนจะจบอ่ะเขาจะไม่พูดอย่างนั้นกับแก๊งครับแล้วก็จะไม่แบบพูดล้อหลอกกับแก๊งครับพูดในเชิงจะขอจบ
ถูกต้อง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 
ก็ตอนแรกอ่ะคือผมมาอันนี้คือผมมาไปกินข้าวครับแล้วผมขึ้นมาแล้วก่อนที่ว่าผมจะลงกินข้าวคือโคอีเขามาตั้งรอบแรกแล้วเนี้ย คือมัน มันครับแต่ผมไม่เห็นว่า ไอ้ผมไม่เห็นว่าครับผมเลยผมตั้งไปแล้วมันอยู่ในตู้พอดีแล้วเนี่ยน้องบอกว่าเอานะพี่เอาค่าหัวออกทีมันต้องเป็นซื้อเรื่องใหม่แล้ว
ก็คือหนึ่งค่าหัวเนี่ยก็คือต้องซื้อเรื่องใหม่
ใช่ครับถ้าแล้วต้องคือเรื่องใหม่ครับแล้วในกรณีที่ว่าผมเอาค่าหัวออกแล้วแล้วเขายังล้อหลอกอยู่ก็คือเชิงในผู้ท้าทายก็กูมีประกัน100 ใบนะ กูกี่รอบก็ได้แล้วคือจังหวะที่เขา รัวใส่ผมเมื่อกี้เนี้ยแล้วเขาก็แบบ พูดยอมรับกับผมเองว่าใช่ครับผมพูด แล้วผมก็เลยแบบไม่งั้นไม่ต้องถามใครเลย
โอเค get ละเข้าใจแล้วครับ โอเคขอบคุณครับ โอเค เอียงไหมล่ะ
รอบจะลูบจะโดนลูบโรงพยาบาลยันเช้าอ่ะ
เอียงไหมล่ะ ไม่มีเอียงนะ
ชั่วโมงมีไงว่าดูขนาดนี้ มีกี่แก๊งไงเบล
ยินผมไปด้วยแต่คนรักมันจริงวะ
ไปอะไร
ไหนต่อครับลุง
ของเราใกล้จบแล้ว